คลิปนี้ผมก็จะมา รีวิวโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่ครับ ก็คือ IQOO Neo 9 ครับ นี่ IQOO Neo 9 เลย ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนี้ ผมสั่งประมาณช่วง 2 เดือน 2 ครับ โอ้ นานเดือนนานอยู่นะ ประมาณ 12,000 นี่แหละ ซื้อมาช่วงแรกๆ 12,000 แล้วก็อุปกรณ์เสริม ที่ผมมีอยู่ นะครับ ชิ้นแรกก็คือ Smart Devil เดี๋ยวผมก็จะหารุ่นที่มันไม่มีรูบนกล้องครับ อันนี้ผมติดเองนะเนี่ย เนี่ยมันเป็นรูตรงกล้องนี่ตรงนี้ นี่มันรูตรงกล้อง นี้ ถ้าซื้อมาแบบเป็นกล่องนี้มันจะมีแบบ ที่เป็นล็อก เราสามารถติดฟิล์มเองได้ แต่ว่ามันจะมีรอยตำหนินิดนึง แต่ว่าถ้าเราติดเองแบบไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ซีเรียสนะ นี่กล่องมันมี2อัน คือผมมาสั่ง2อัน สั่งมา2อันก็ไม่รู้ เนี่ยถ้าอันนี้แตก หรือว่ามันใช้ไม่ได้ผมก็ต้องเปลี่ยนเอาอันนี้ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน มันยังใช้ได้อยู่ ซึ่งเคสครับ เคสก็คือยี่ห้ออะไรไม่รู้ XUNOO หรือ DO ก็ไม่รู้นะ ซึ่งภายในก็นี่ครับ เนี่ยเคสตัวนี้ เราก็เริ่มเป็นรอยนิดนึงละเคสตัวนี้ มันก็ ซื้อมาก็ยังไม่ได้เช็ดเลยนะ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวใส่เลยแล้วกันนะ ใส่เลย ใส่เรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ เคสiQOO Neo 9 ครับ ผมก็ซื้อมานานแล้วแหละ มันก็เริ่มเป็นรอยนิดนึงแล้ว รอยที่เคสนะ โทรศัพท์ ผมแกะเคสออกมา มันก็ รอยเป็นแค่ปุ่มเปิด เสียงปิดเสียงครับ แค่นั้นเอง แล้วก็สายหูฟังครับ ถ้าผมมีงบอีก ผมก็จะจัดสายหูฟังแพงๆอยู่ อันนี้เส้นละเท่าไหร่ก็ไม่รู้สั่งใน ใน Shopee เนี่ย ผมสั่งเส้นแรกเสียงดีดี ดีมากแต่เผลอทำขาด ลองมาสั่งแบบเดียวกัน สั่งแล้วสั่งมาปุ๊บมันมีเสียงดังแทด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  ดังแทดแทดแทดตลอดโอ้โหรำคาญชิบหายเลย หูฟังเส้นนี้ หรือว่ามันตกผมได้ของตก QC มั้งด้วย เขาว่าของหูฟัง ดีๆของ Type C มัน น่าจะ200อัพนะ แบบราคาดี แต่ว่าไม่ผมไม่สนใจไม่เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ใช้สนทนา เขาแค่เสียงดีก็พอแล้ว ผมอยาก มันรำคาญเสียงแทดแทดแทดเนอะ แล้วก็หูฟังครับหูฟังเส้นนี้ ของน้องครับน้องไม่ได้เอาไปผมก็ เอามาใช้ซะเลย นี่ใช้แล้วก็มี เดี๋ยว หางหนูเขาเรียกว่าหางหนูใช่ไหม หางหนู โอ้ยทำไมไปโฟกัสสักทีนะ หางหนูอะไรยี่ห้ออะไรสักอย่างที่ แต่ว่าผมลองสั่ง ลองซื้อของตลาดนัดที่เป็นซัมซุง อันละ50กว่าบาท เสียงซ้ายขวาสลับกันเฉยเลย โอ้ย นี้ก็มีด้วยนะ อันนี้เสียงซ้ายขวาไม่สลับกันครับ แต่ว่า ลองเน้นของในมอเป็นมอหน่อย เป็นอะไรนะยูกีนก็ได้ ยี่ห้อ Exeger ก็ได้ที่มันเป็นหางหนูสำหรับคนที่ มีสาย 3.5 เทพๆแบบนี้อันนี้ไม่เทพหรอก อันนี้ของน้องซื้อประมาณ60 บาท แต่ว่า 3.5 แบบ ไม่อยากทิ้งสาย 3.5 ซื้อเปล่าก็ซื้อหางหนูมา ต่อใส่อย่างนี้ก็ได้ แบบนี้ แล้วก็อีกเส้นโอ้โหแข็งชิบหายเลยสาย ตรงนี้มันไม่แข็งครับแต่ว่ามันแข็งตรงช่วงนี้ ลองสั่งอะไรนะ บีวอลอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ยผมไม่ถูกใจเท่าไหร่ครับไม่ถูกใจเพราะมันสายมันแข็งเนี่ย ถ้ามันดัดได้ผมก็โอเคนะ นี่มันดัดไม่ได้นะโอ้ นี่มันแข็งอยู่ โอ้ สายบ้าบอเลย <laughs> แต่ก็เสียงก็ใช้ดีครับเสียง ไม่เป็น สาย พับงอเข้าไปนี่แบบนี้ งั้นผมก็ ขอตัวครับผมจบคลิปในการ รีวิวอุปกรณ์ของ IQOO Neo9 ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าผม ลอง เดี๋ยว วิดีโอหน้าผมก็จะมาลองพวกนี้ครับเนี่ย ไอ้พวก wallpaper AI นี่นะ เดี๋ยววิดีโอหน้าผมก็จะมาลองพวก AI นะครับผม เนี่ยพวก Gen AI แล้วก็เอารูปถ่าย Gen AI ตัวเองนะครับ เนี่ย ถ้ามีเวลาว่างนะครับไม่ว่างก็ไม่ได้ทำแค่นั้นแหละ ไปแล้วผม จบคลิปแต่เพียงเท่านี้